มาพูดถึงสเปคนะครับของตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A15 A15 5G แล้วก็ A25 5G นะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง IT ในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เริ่มต้นนะครับในช่วงปี 2024 เนี่ยหลายๆคนนะครับจะเห็นว่าเราเนี่ยมีการนำเสนอเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Samsung ในหลายๆส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Galaxy A15 A15 5G แล้วก็ A25 5G นะครับ มาดูดีกว่าว่าความแตกต่างของโดยรวมนะและสเปคต่างๆเนี่ยประมาณไหนกันนะครับ อันแรกเลยก็คือ Galaxy A15 นะครับจุดที่น่าสนใจของรุ่นนี้ก็คือชิปเซตครับที่เป็น Helio G99 ซึ่งถือว่าเป็นชิปเซตที่ดีและราคาก็อยู่ในช่วงที่ต่ำกว่า 8,000 บาทด้วย ซึ่งถือว่าเป็นชิปเซตระดับเริ่มต้นที่เหมาะกับการใช้งานทั่วไปเล่นเกมเบาๆก็พอไหวนะครับ Storage อยู่ที่ 128 กิก ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ สามารถเพิ่ม micro SD card เพิ่มได้ถึง1 TB เลย อันนี้คือจุดเด่นของ Galaxy A15 ในเรื่องของราคาและ การใช้งานก็ดี แต่ถ้าบางคนต้องการ 5G ก็ไปที่ A15 5G นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นชิปเซต Helio G99 ขึ้นมาเป็น Dimensity 6100 Plus นะครับ อันนี้ก็คือยกระดับขึ้นมา มี segment ที่สูงกว่า 1 ระดับ แม้ประสิทธิภาพโดยรวมจะไม่ห่างจากอันแรกมากนักนะครับ ก็คือ Dimensity 6100 Plus ตัวนี้ มีคุณสมบัติรองรับเครือข่าย 5G แล้วก็เชื่อมต่อเน็ตได้ดีอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ในเรื่องของ storage โดยความจำเนี่ย256 กิกอัพขึ้นมานะครับ เก็บรูปเก็บอะไรได้มากขึ้น นี่คือข้อดีของรุ่นนี้ แต่ราคาก็ขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อไปที่ Galaxy A25 5G กันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปในตระกูลที่เราพูดมานะครับ ตัวนี้จะมีชิปเซตเป็น Exynos นะครับ 1280 นะครับ โดยเทคโนโลยีสูงขึ้นโดยเทคโนโลยี 5 นาโนเมตรนะครับ ในห้อง refresh rate หน้าจอก็ดีที่ 120 Hz ทำความสว่างที่สูงสุดถึง 1,000 nit โดยรวมนะครับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้แน่นอนราคาก็อัพขึ้นมา แล้วก็เน้นการใช้งานเรื่อง Entertainment ชอบดูหนังฟังเพลงสตูดิโอต่างๆเข้ามากล้องหลัง 50 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายโฟกัส PDAF นะครับ ความไวสูงสุด OIS ก็มีมาให้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แบบต้องการจัดเต็มหน่อยอะไรอย่างนี้นะ ก็รุ่นนี้ก็โอเคนะครับ ราคาบ้าง Galaxy A15 ที่เราพูดไว้รุ่นแรกเลย 6,999 Galaxy A15 5G 8,999 ก็คือแบบฟังก์ชันดีขึ้นรองรับ 5G แต่แบบแพงกว่าแบบเกือบ 2,000 อะไรเงี้ย 678 นะ 2,000 เนาะ ก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือ A25 5G ไปที่หมื่นแล้วนะครับ ประมาณนั้นก็คือแบบ ทำไมจะพูดก็คือเยอะมาก หมายความว่าไอตัว Galaxy A15 5G เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่า ใครต้องการแบบไม่เยอะมาก A15 ก็ดี นี่ความเห็นส่วนตัวนะ ก็คือ 6,999 แต่ถ้าบางคนต้องการจะไปสุดก็ไปให้สุดเลย A25 5G ไปเลยอย่างนี้นะ ก็คือ 1999อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองชั่งตวงวัดแล้วไปลองเล่นเครื่องจริงกันดูนะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อกันนะ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย